คือ ทุกคนรู้หมดว่าพม่ามาเอ่อทำอาชีพที่ต้องห้ามบางทีมาเข็นลูกชิ้นขายอย่างเงี้ยคือมันเป็นอาชีพที่ต้องห้ามเนาะแล้วก็มาเป็นเจ้าของแผงอย่างเงี้ยก็เป็นอาชีพที่ต้องห้ามเหมือนกัน แต่ทำไมเขาถึงทำได้ เพราะว่าอะไร อ่าใช่ไหมแล้ว
เพราะมันผิดไงเพราะว่าคือแล้วแล้วแล้วจะหยุดแบบท่งๆอย่างนั้นได้ไง
ใช่
ใช่ไหม
แล้วแล้วหลาย ๆ คนน่ะที่อยู่แบบผิดกฎหมายที่แบบทะลักเข้ามาอะไรเงี้ยคือทำไมถึง register เขาไม่ได้ทำไมถึงแบบก็ก็ผิดกฎหมายแต่ก็ยังอยู่ได้เพราะว่าอะไร เออ แล้วชายแดนเราอ่ะไม่มีทหารคุ้มกันเหรอ เราไม่มีตำรวจตม
รั้วของชาติ
ในการดูแลเหรอ เออทำไมเขาถึงแบบทำไมทำไมมันถึงมีการพูดว่าโอ้เขาเข้ามาได้เหมือนกับว่าเออก็ว่ายน้ำข้ามมาไม่มีการตรวจสอบอะไร เพราะว่าอะไร
รั้วเป็นรูเหรอฮะ
เออคือ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคือเรารู้กันว่า เรารู้กันว่ามันมีการเอ่อคอร์รัปชันมีการจ่ายส่วย มีการรีดไถ ซึ่งอันเนี้ยมันก็โดนพูดจริงคือโดนทั้งพม่า แล้วก็โดนทั้งคนไทยด้วยนะ คือคนไทยที่เป็นผู้ประกอบกิจการอะอย่างแบบทำก่อสร้างอ่าหรือว่าเจ้าของกิจการทั้งหลายที่เขาต้องใช้แรงงานเยอะๆอะแล้วเขาเลือกที่จะใช้แรงงานพม่า
เจ้าของ
ไปคุยกับเขาเขาก็บอกว่าการที่จะทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย มันยากมากแล้วคือต้นทุนอ่ะมันสูงมากๆเออ คือคำถามคือในเมื่อมันมันมันแบบมันยากซะจนคนกลับกลายเป็นเลือกทำผิดกฎหมายไปเลยอ่ะ คุณลองตั้งคำถามไหมว่ามันมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าระบบเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า ไอ้เล่าให้ฟังงี้ เออมันจะมีมันจะมีการเรียกว่าอะไรอ่ะเออเอาพม่าเข้าระบบเนาะคือหนึ่งก็คือการทำ โอ ยู กับการทำบัตรชมพู ซึ่งคำถามก็คือว่าถ้าเราอยากที่จะ track ได้ว่าเขามีจำนวนเท่าไหร่เขาอยู่ที่ไหนเขาจ่ายภาษีหรือเปล่าหรือว่าเออเขากระจุกตัวกันอยู่ตรงไหนทำอะไรอะไรเงี้ยคือเราต้องเอาเขาเข้าระบบใช่ปะแต่ว่าการที่จะเข้าระบบเนี่ยมันยากมากนะ แล้วก็เอ่อค่าใช้ค่าใช้จ่ายอ่ะมันจะไปตกอยู่กับคนที่เป็นนายจ้าง คือคือจริงๆแล้วอ่ะต้องจ่ายประมาณ แปดพัน อ่าต่อคน แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะอันนี้คือแบบราคาจริงๆ แต่ราคาที่มันจริงกว่านั้นอ่ะคือคุณต้องบวกค่าอะไร ใช่ปะถ้าคุณอยากได้คิวเร็วขึ้นคุณต้องบวกเข้าไปอีกถ้าคุณอยากได้ความสะดวกสบายคุณต้องบวกเข้าไปอีก
ไวหน่อยไวหน่อย
ถูกคือมันกลายเป็นว่าจริงๆที่นายจ้างต้องจ่ายเนี่ยมันคือแบบ แปดพัน ถึง หมื่นนึงแต่ว่า ค่าส่วยค่าต่างๆเนี่ยมันไปพุ่งไปถึง สองหมื่น แล้วมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเนี่ยมันก็ทำให้บางคนเนี่ยเลือกที่จะแบบ แบบคือมันมันไม่ถูกต้องเนาะแต่ว่าพอพอมันเป็นอย่างเงี้ยเขาเลือกที่จะแบบทำผิดกฎหมายแล้วพอการที่เขาจะแบบเฮ้ยกูอยากจะทำให้มันถูกกฎหมายเนี่ยจะไปกดบัตรคิวเพื่อที่จะแบบลงทะเบียนจับมือแรงงานไปลงทะเบียน คิวก็ไม่มีนะครับเพราะว่าคิวเนี่ย สมมตินะเอ่อวันละสองร้อยคิวเนี่ยคือถูกล็อกไว้หมดแล้วคุณต้องไปจ่ายเพื่อให้ได้คิวเท่านั้น คนอยากจะทำถูกกฎหมายใจจะขาดก็ทำไม่ได้คือประเทศเรามันเป็นแบบนี้ต้องยอมรับก่อน เออ